เอาแล้วครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผม Rivth28 นะครับก็วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Limited War กันฮะคุณผู้ชมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวArma 3เลยครับประมาณนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวรายละเอียดการดาวน์โหลดก็จะอยู่ท้ายคลิปเลยนะครับผมไม่ใช่สิอยู่ด้านล่างคลิปของเรานะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไป สถานที่หาเงินต่างๆ แล้วก็เดินเล่น blah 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 แล้วก็กวนตีนคนไปทั่วนะฮะก็คนในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ก็มีประมาณนี้ครับ นี่ดูนี่ไอรอนแมนอ๋อดูนี่บินได้ด้วยนะอ๋อ พุ่งลงเท่นะครับแล้วก็มีปืนต่างๆด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยว เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะ ทำการอะไรวะเนี่ย อัปเดตข่าวสารติดต่ออะไรวะติดต่อแอดมินนะฮะ อันนี้คือกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์ครับ แอดมินมีแค่คนเดียวคือนะครับ nixzaa22222222ไม่ใช่แล้วทับ clan เพื่อดูคำสั่งในการสร้าง clan ครับ clan เลยฮะเฟิร์บ clan create นะครับตามด้วยชื่อก่อนนะไม่ใช่ดิสัญลักษณ์อะไรดีวะ mg max max อะไรดีวะ max max gangster max อ้าว เรามีแล้วเหรอ อะไรวะทำไมต้องมีไอ้สองชักเตอร์ช่างแม่งแล้วกัน อ๋อหรือว่า มันไม่ได้วะ อ๋อได้แล้วนะครับผมโอ้ อ้าว MGG แม่งโอ้โหบ้าเอ้ยไม่เฟี้ยวเลยอะ แม่อันนี้คือขายของ rare เปลี่ยนทุกๆ7วันครับโอ้คือถ้าเกิดแบบว่าใครอยากซื้อก็มาซื้อไว้นะฮะ เพราะว่าแอดมินอาจจะไม่มาเปิดขายอีกแล้วนะครับอุ้ยมีระเบิดด้วยเว้ย100 บาท1,000 บาทไม่มีตังค์เว้ยจนนะฮะแต่ว่าเรามีของดีอยู่แล้วไง ขายอาหารครับ ตอนนี้มีเงินกี่บาทวะ มันนี่ มีคนเข้ามาใหม่เว้ย หวัดดีพวก อุ้ย reload จังไว้อ่ะอุ้ยเสียงดังเสียงดังจัดประหยัดจริงนะฮะโอเค มันวิ่งไวไปเนี่ยโอเค ออกมาด้านนอกดีกว่าครับ เอาของแล้วดูแล้วแจกของฟรี ก็จะมี Stone Battle Axe นะครับแล้วก็มีเบ็ดตกปลาให้เอามาครับ อาหารเราไม่เอาเรามีแฮมเบอร์เกอร์แล้วนะครับ คนขายดาบโอ้ยอย่างกระดาบ Star Wars แต่ก็คนขายลูกกระสุนปืนหน้าเว็บครับ นี่100 บาท อันนี้มันแลกเลยวะ อ๋อคือเอาเงินที่เติมมาแลกนะครับ ปิดฝนอ๋อมีระบบปิดฝนด้วยนะฮะคุณผู้ชม อันนี้คือตัวอะไรวะแจก ปืนฟรีนะฮะก็เกิดมาตอนแรกก็จะมีอีเตอร์เพชรแจกครับผมแล้วก็ มารับปืนฟรีแล้วก็ของตรงนี้ได้นะครับโอเค ออกมาด้านนอกสวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ นี่ ดังปะล่ะเดี๋ยวเสียงมันน่าจะดังไปนะฮะคุณผู้ชมครับ โอเคแม่งก็ดังอยู่ดีช่างมันแล้วกันนะ showroom car ครับร้านขายรถ มีเชฟโรเลตนะครับแล้วก็พวก Ford Mustang ย่า อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย ตะแปะขายหมูหรือเปล่าเฮ้ยมีแลมโบย่า มี F1 ด้วยครับผมแล้วก็ ดู Challenger ยี่ห้อหาแล้วเนี่ยช่างมันแล้วกันเราไม่รู้เราก็ไม่เอานะฮะกดน้ำกินเลยนะหิวเหลือเกินเอานี่ลองไหมครับหิวหิว Full barrel นะครับถังน้ำมันนะฮะคือที่เก็บ หีบ Ender Chest นะฮะ นี่ก็หีบเหมือนกันฮะ อันนี้คือหีบอะ แล้วเกิดแค่นี้ล่ะ ไม่ได้ว่ะโหขายกุญแจราคา 2,000 ฮะสามารถนำอัปเกรดครั้งได้นะครับรู้ๆกันอยู่นะโอเคออกมาด้านนอกครับ วันนี้พวก ไม่ตอบเลยอ่ะโอ้โหสาทักทายด้วยลูกปืนนะเนี่ย ขึ้นมาด้านบนครับ ไม่มีอะไรเลยว่ะ เราอย่าให้เราฉุนนะเราจะบินโชว์นี่แน่เป็นไงสุดยอดเอ้ยอะไรอ่ะ ป้ายอะไรของมันวะ Brown Cooling บิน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  โอเคครับผม นี่คือหมดแล้วใช่ไหมใน spawn นี้ เราต้องมาปล้นรถก่อนนะฮะ GTA F GTA ไม่ใช่แล้วไรสาระ ในโบสถ์นี้มันมีอะไรเปล่าวะ ในโบสถ์เดี๋ยวดูก่อนนะฮะผมก็อาจจะแหกปากหน่อยแล้วกันเพราะตอนนี้มันเป็นเวลาเช้าไงแหกปากได้ก็แหกไปนะครับ ไปไหนดีวะ ไป สถานที่กิจกรรมหรืออื่นๆเดี๋ยวลองไปดูซิ มันเป็นอย่างไร บินมากจะหลุดไหมนี่ อ๋อนี่คือออกนอกเซฟแล้วครับ อะไรวะ อะไรอะ อะไรวะอะไรวะอะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะนั่นอะไรวะคืออะไรวะ มันคืออะไรเนี่ย คืออะไรวะเนี่ยคืออะไรวะ ช่างมันแล้วกันฮะ อันนี้ก็คือสถานที่กิจกรรมนะครับผมขุดมันไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ยอ๋อนี่คือวิจัยกิจกรรมแบบว่าเวลามาดวลปืนกันอะไรประมาณนี้ปะ โอ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้ ด้านล่างนี่เลยวะเนี่ย ไม่รู้ครับ โอเค เราไปที่ สวนลูกพีชนะครับ หรือว่าเราขับรถดีวะ ว้าว อ้าว ต้องเติมน้ำมันก่อนใช่ไหม กดอะไรอ่ะ กด P ป่ะ กด T กด R อ๋อกด R ครับ เอาน้ำมันใส่ไป yes เอาแค่นิดเดียวพอนะเพราะว่าเอ้ยมันน่าจะเหลือเฟือนะโอเคไปเลยครับ เราจะไปที่สวนลูกพีชกันฮะ ตรงนี้เองนะฮะแล้วก็ปืดเบรกไม่อยู่โอ้ยตัว เบรกไงไอ้บ้า โอ้ยตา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 ย มันเบรกไงวะเนี่ย ทุบได้ไหม โอเคทุบเก็บได้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาถังน้ำมันเราออกก่อน เต็มยัง โอเคเต็มแล้วครับผมเอาออกเลยฮะต่อสามารถขับได้สบายๆเลยครับ เบรกไม่อยู่รถบ้ารถบอเลยวะเนี่ยฮะ เฮ้ยบ้าเอ้ยเก็บก่อนฮะ ไอ้ลูกโตๆอย่างนี้มันจะสามารถเก็บได้นะครับ ลูกไหนวะลูกโตๆลูกเจอแล้วฟืบจะเอามากินหรือว่าจะเอาไปขายก็ได้เช่นกันนะฮะ ไอ้ลูกที่มันออกสีเหลืองๆส้มๆอ่ะนะ ใช่ป่าวะ เหลืองๆส้มๆนี่แหละฮะแบบว่าให้รู้ว่าสุกแล้วมาเก็บกูได้ เอาละครับ เดี๋ยวจะไปที่ ไปไหนต่อดีวะ บินน่าจะไวกว่าร้านขายใบอนุญาต ขายใบเป็นพยาธิเหรอ ผมเป็นพยาธิขอซื้อหน่อย ใบอนุญาตพกปืนขับรถขับเครื่องบิน ไม่ซื้อเว้ยสายดิบนะฮะ ตัวอะไรวะอะไรอะ คิวเมดัลเมเดลเมเดลเมเดลไอ้นี่มันตัวอะไรวะ อ๋อ ยิงมันได้เหรออ๋ออย่างนี้นี่เองฮะ คูจากุคลอเมทัลอ่ะเมดัล ทำอะไรได้ แจกเงิน แจกไหนเดี๋ยวจะไปตามไปฆ่า ตกปลาใช่ไหมเนี่ย ร้านขายเครื่องบินเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันชุดเถื่อนฮะไปหาเงินก่อน จุดแลกเงินแลกของอันนั้นดูแล้วนะครับ ไอ้สองตัวนี้ก็ดูแล้วใช่ไหมไอ้ที่มันขายอะไรวะ อ๋อขายรถขายรถ เอาละฮะเราบินไปที่ ร้านรับซื้อกัญชายังไม่ไปร้านรับซื้อแอปเปิลนี่ก็ยังไม่ไปเดี๋ยวค่อยไปเราหาเงินเสร็จก่อนนะครับ เนี่ยภาพมันทำไมเป็นอย่างงี้วะ ภาพมองไกลๆจะดิ เอากากๆเลยไม่จำกัดด้วย ไกลพอปะวะถึงไหม ถึงไหม โอ้ยเราสามารถบินได้ตลอดเวลานะครับผมโอเคโซโลพีช่างมันฮะแล้วก็มีร้านขายกระเป๋าด้วยซึ่งเราไม่เอานะครับ เราจะมาที่ร้านรับซื้อแอปเปิลเอ้ยไม่ได้ไปดิเดี๋ยวเราไปหาเงินก่อน ร้านรับซื้อลูกพีชแล้ววะเราไปดูราคาลูกพีชหน่อยดีกว่าครับผมว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย ไอ้เครื่องบินไอ้นี่อะไรหอโอ้ยเครื่องบินรบซะด้วยครับ ฝ่ายบาย อย่าบอกต้องใส่สามันไอ้บ้า อันนี้ใส่แม่งเลย เอ้ยจริงอ่ะสามารถเลยเหรอ บ้าเอ้ยเอาได้อยู่นี่ว่ะ บินขึ้นแล้ววู้ฮู้เอาแล้วครับผม คุณผู้ชมวันนี้แล้วก็ จะมาขี่ฮอกันฮะ ซึ่งเราจะไปแค่ร้านลูกพีชเองนะผม <laughs> อ๋อน้องเขาเท่ ลงจอดไงวะเนี่ยไม่ mayday mayday อุ้ย อุ้ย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  mayday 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 อุ้ยเม อุ้ยร้อนแรง fire fire นี่ขนาดมาร้านสวนลูกพีชนั่นเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย บ้าจริง เป็นไงบ้างพวกโอ๊ยพื้นแตกเลยไม่ได้ทำนะเนี่ยเปล่าทำ <laughs> ร้านรับซื้อลูกพีชครับ2อันนี่10 บาทนะฮะ อันละ5 บาท คุ้มค่าไหมเนี่ยเครื่องบินตุตกเลยฮะ เอาละฮะเอา ผมไม่เก็บก็ได้เป็นของแบรนด์นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันไหนต่อดีเนอะ รู้สึกว่าเหมือนมียาร้านขายยาอยู่แถวนี้ โอ้ออกไม่ได้วิ่งไวเกินนะครับ โอ้ยยิงกระจกเข้าไปได้ด้วยเหรอ ไปเซิร์ฟเวอร์นี้เจ๋งครับผมสามารถยิงกระจกได้ครับคุณผู้ชม อ๋อเย่ สวัสดีจ้า ร้านขายยา อ๋อนี่คือ Bandage DX โอ้มี Bandage DX ด้วยนะฮะคุณผู้ชมมีกากคิวเลอร์จ้ะ กากคิวเลอร์ก็มาเว้ย ออกมา ไปไหนต่อดีวะเนี่ย ร้านขายชุดถูกกฎหมายถูกกฎหมายอะไรเราไม่ทำถ้าทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเมืองหนึ่งครับผมมาดูเมืองหนึ่งครับว่ามีอะไรบ้าง เมืองหนึ่งเมืองหนึ่งโอ้ยเมืองมันเละจังวะ <laughs> ขี่โยมิแล้วก็ขี่โยมิมีอะไรอยู่เมืองหนึ่งบ้างครับผม เดี๋ยว เมืองหนึ่งมีอะไรให้ยิงบ้าง เดี๋ยวต้องมากาก่อน เมืองหนึ่งเหงาเหงา รถดำน้ำด้วยแอด เมืองหนึ่งเหงาเหงามาได้มาได้ไม่ได้อ๋อสามารถฝึกยิงปืนได้นะครับเช่นแบบว่า คุณจะยิงมุมนั้น เห็นไหมเช่นจะยิงอันนี้ เห็นนะ พี่ริวโดนไม่ไปหรอกพี่ริวเดี๋ยวโดนฆ่าโอ้โหกลัวผมด้วยเนี่ยเช่นคุณจะยิงอันนู้นเห็นไหม อันนู้น สาดแม่งมั่วๆเลยเดี๋ยวผมจะลองสาดมั่วๆให้ดูครับว่าจะโดนไหม สาดมั่วๆก็โดนนะฮะแต่ว่าจะโดนแบบว่าไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ฮะ จะโดนแบบ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับไม่เต็ม <laughs> เล่นอะไรไปเนี่ย ATM เออรักเออเรอร์ สถานีตำรวจนี่มีตำรวจอยู่ปะวะถ้ามีผมว่าจะไปยิงหน่อยถล่มแม่งเลยถล่มมันฮะ ไหนตำรวจอยู่ไหน ตำรวจวะฮะตำรวจอยู่ไหนฮะสถานีตำรวจเนี่ยไหนตำรวจ ลงมาด้านล่างครับ ไหนยิงรถแม่งยิงรถแม่งยิงแม่งฮะไหนตำรวจฮะ ไอ้ตำรวจอยู่ไหน เฮ้ย ไหนตำรวจวะห้าวจังอยู่ไหนครับ คุณตำรวจและคุณหมวดตำรวจอยู่ไหนฮะ โถ่กากเอ้ย เดี๋ยวผม เดี๋ยว ไปไหนต่อดีวะ เมืองสองดีกว่าเมืองสองก็ไม่มีคนอยู่ดีอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ ธนาคารแล้วกันฮะ อ้าวเดี๋ยว ผมตายตรงนี้ด้วยเหรอวะ ลาเจเดต อ้าวธนาคารเว้ยเดี๋ยวเราจะปล้นธนาคารบ้างนะครับคุณผู้ชม สวัสดีจ้า ได้แล้ว แล้วทำไงให้คนรู้ว่าเรามาปล้นธนาคารมาเนี่ย เอาเลยครับเดี๋ยวผมขอหาวิธีกันนะ อยากปล้นธนาคารมากในจุดนี้ให้คนรู้แล้วจะได้มากันนะฮะ ขึ้นปล้นรถได้ปะไหนได้กินอะไรแปลกๆไหม อีดื้อ เอาเลยครับ อันนี้เข้าได้ไหม ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย เอา command block อยู่นี่นะฮะ command block อยู่นี่ครับผมแต่ว่าตอนนี้แม่งแตกไปแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยว ยิง รับทองมารับทองไปขายมาปล้นเว้ยนัดเดียว2 นัดตายนะฮะนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บโอเคเรียบร้อยออกไปที่ต่อไปครับ ปล้นทองมาปล้นทอง ได้เข้ามาปล้นธนาคารแล้วตำรวจมาช่วยเร็วตำรวจมาจะยิงแม่งให้พรุนเลยเดี๋ยวจะยิงให้พรุนเลยนะครับ ทองนี่มันเก็บชาร์จลงมาเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหเก็บก่อนก็ได้ครับ เราจะยิงทีละตัวนะฮะเนื่องจากมันเวลาจะเก็บของมันมี delay ประมาณ 1-2 วิครับประมาณ2 วินะประมาณนั้น มาเลยเดี๋ยวจะยิงแม่งให้ตายเลยนะฮะคุณผู้ชม อยากมาก็เข้ามา ไม่โดนนะ เล็งแม่งครับ เก็บเรียบร้อย ได้ทองมา15แล้วครับผมมาโกดังสุดท้าย What the fuck อะ fuck อะ fuck อะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำทองไปขายกันนะฮะ ไม่โดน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 วะ แค่นี้ก็ยังไม่โดนนะนั่นเนียนเหรอเนียนเหรอเนียนเหรอ ฮะ เดี๋ยวเข้ามาปล้นธนาคารแล้วมันมาปล้นธนาคารแล้วครับอันไหนวะอันนี้ปะ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมขอหามันก่อนนะฮะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยเหรอ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวขอหาตัวก่อนนะครับผมคุณผู้ชม ธนาคาร รู้สึกว่าธนาคารน่าจะมีที่เดียวนะ หรือว่ามันอยู่รอบๆนี้วะเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะฮะ อยู่ไหนนะอ๋อ สวัสดีจ้าตาย <laughs> ผมเอาของมาให้ไม่ทันแล้วโอ้ my goodness เฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้เว้ย อ๋อมาแล้วมาแล้ว ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยค้าง โดนแล้วเว้ย นิกซ่าซ่าเอ้ยแอดมินมาว่ะแอดมินอยู่ไหนว่าจะยิงให้ดูอยู่ไหนครับ เราขึ้นมาเฝ้าบนนี้กันฮะอยู่บนหอคอยก่อนปรับตายของตกแล้วนะครับปรับตายของตกแล้วนะ โอเค เยี่ยมกูเดี๋ยวเราจะดักอยู่บนนี้นะฮะ ใครมานี่โดนยิงแน่นอนครับคุณผู้ชมบอกเลย ไม่ต้องปรับได้ไหมโอ้ยระดับอาม่า3ต้องตกแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ตำรวจรีบมาช่วยเร็วเดี๋ยวอันนี้แอดมินพิมพ์เองไหมนะฮะ <laughs> อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันที่ต่อไปเลยดีกว่าครับ ร้านขายเครื่องบินถูกกฎหมายไม่ไปสวนกัญชาผิดกฎหมายเอ้ย part นี้เราก็ไปอยากเป็นโจรด้วยใครคนมาวะ คนมาวะใช่คนปะ ใช่วะ เอาไม่ใช่คนอ๋อไอ้นี่เหรอ คือตัวอะไรวะ โดนแล้วโดนแล้วโอเค ไปส่งกัญชาดีกว่าเว้ยเท่าไหร่อ่ะ อักครับ แอดปืนแรงสุดปืนที่ safe zone ก็แรงครับที่ขายอยู่อ๋อ เอาละเอา โหยใครวะใครมึงฆ่าคนเก็บกัญชาของเราโหยศาสตร์จะมานี่ทั้งหน่อยแม่งใช้ไม่ได้เลยฮะเดี๋ยวไป ไหนต่อดีวะเนี่ย ถึงแล้วเว้ยสวนโคเคนนะเรามาปล้นโคเคนกันดีกว่าครับผม โอ้โหมันตายเกือบหมดเลยอ่ะไอ้พวกชั่ว เราก็ไม่ต่างจากมันหรอกครับเฮ้ยได้แล้วเว้ยผงโคเคนเหรอ โคเคนได้แล้ว วันนี้จะโอ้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 ทำไมฮะห้าวเหรอ ใครห้าวอีก นี่ใช่ไหม ไม่ครับไม่ครับ เฮ้ยไม่โดนวะ ทำไมไม่โดนมันวะ ดีก็ไม่โดนครับ แม่งอ๋อ อุ้ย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  ต่อหน้าตรงโอ้โหตรงนี้ยังยิงไม่โดน โดนไหมโดนไหมโดนไหมโดนเปล่า ยิงขามันยิงขามันครับ <laughs> ไอ้จ้าเฮ้ย โดนไหม นี่ตรงหน้าถ้าไม่โดนไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ย เอานี้ ตายไปกาก กดชิปแล้วเลื่อนเมาส์ไปอีกอันหนึ่งครับ อะไรวะ อุ้ยกระสุนหมดเดี๋ยวก่อนนะ มาไอ้กากไอ้กาก ไอ้กากเกลียนโอเค หมดยังวะ อ๋อยังเหลือตัวหนึ่งฮะ ไอ้สองตัวเนี่ย เรียบร้อย เคลียร์ เรามาเก็บกัญชาผม ไอ้โคเคนโคเคนพูดผิดพูดผิด เรียบร้อย นึกว่าคน ไม่โดนเลยเว้ยเอาละฮะ ไปที่ไหนต่อดีวะ เมืองสองร้านแปรรูปเลยร้านรับซื้อแร่ ว่าจะแวะสวนแร่ด้วยนี่หว่า ร้านแปรรูปเลยร้านแปรรูปแร่เนาะ ร้านรับซื้อปลาร้านรับซื้อโคเคนอยู่นู่นเลยฮะ แต่ก่อนไปนี่เราแวะ เหมืองแร่ดีไหม ร้านรับซื้อแร่ เราไปดูราคาร้านรับซื้อแร่ก่อนก็ได้ครับจะได้รู้ว่าเจ้าไหนเยอะกว่ากันนะฮะไปเข้าดีๆไม่ได้เข้าดีๆไม่ได้ต้องเข้าอย่างนี้ นี่ชาวล็อกอุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่งบักแม่งบักแม่งบัก โอเคได้แล้วเว้ย หวัดดีจ้า ร้านซื้อแร่รับซื้อแร่ ถ่านหนึ่งอันเท่ากับ25 บาทครับเหล็กหนึ่งอันก็25 บาทเหมือนกันฮะ เพชรเดี๋ยวเพชรมันก็25 บาทอะไอ้บ้า ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหน ถุยบ้าเอ้ย ราคาแม่งนี่เท่ากันเลยโอ้ตาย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  นะฮะเราไปเมืองแรกก็ได้นะครับโอเคเจอกันที่เมืองแรกแล้วกันเนาะ เมืองสอง ดูเมืองสองสักหน่อย ไม่ไปแล้วเมืองสองแล้วสี่กันเลยมั้ยน่ะ สี่คน อายมาสี่คนฮิฮิเอาละถึงเมืองแรกแล้วครับว้าวเมืองแรกดูยิ่งใหญ่นะฮะคุณผู้ชมมีรถด้วยนะฮะ ที่ไหนแล้วเนี่ย แม่งราคาแม่งเท่ากันหมดเลย ตู้ละหมดกำลังใจจริงๆนะฮะ ค่าหนึ่งตัวก็ได้หนึ่งอันใช่ไหม ไอเรานึกว่าเพชรจะมีค่ามากกว่าอะไรประมาณนี้แม่ง <laughs> เสียใจ อยากได้อะไรคุณก็ไปแถวนั้นนะฮะเช่นอยากได้ฐานคุณก็มาตรงนี้ครับ นี่แล้วก็ฆ่าแม่ง กูแสบจากอะไรปะ แป้งอยู่บ้างไม่อยู่ ตายละโอ้ยเป็นสู้เป็นสู้ แร่ฐานแม่งสู้ด้วยคุณผู้ชมโอ้ยบ้าไอ้บ้าเอ้ย อ้าวตายไปกาก ไปที่4ดีกว่าครับผมคุณผู้ชม เอาแล้วผมมาถึงเมือง4แล้วนะผมเมือง4คืออะไรก็ไม่รู้อะไรวะ เหยียบที่แป้นเพื่อเข้าไป เฮ้ย what มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะโคตรเฟี้ยว โคตรเท่เลย Oh my goodness Oh my goodness ว้าวเท่จริงครับผมประตูนี้ฮะ ร้านรับซื้อปลา ปลาราคาเท่าไหร่วะเนี่ยต้องไปดูแล้วนะครับไป You spin my head right round right round indigo down indigo down down ถึงแล้วเออลืมไปมันเบรกไม่อยู่นี่หว่าชิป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 มันเบรกไม่อยู่ลืม โอ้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 รถพุ่งไปชนเลยยิงรถได้ปะ แม่งแตกเลยนะฮะ <laughs> แตกเลยรถเราเหลือแค่นี้กลายเป็นเศษซากแล้ว what the fuck เอาละเดี๋ยวเราจะไปกันที่ ร้านรับซื้อปลาด้านในนะฮะ เอาขึ้นมาชาล็อกด้วยครับอุ้ยค้างเลยอย่าพึ่ง โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอาตอนนี้มีโปรโมชั่นคูณ3ด้วยนะฮะ ก่อนปีใหม่ครับ โอ้ปลานี่ก็ราคาก็จะมีแบบกากๆแล้วก็ ไปยันแพงฮะซึ่งแพงสุดก็100 บาทนั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่เมืองสามไม่ไปแล้วนะครับ ไปขายโคเคนดีกว่าอุตส่าห์ได้โคเคนมาซะเยอะเลยนะครับไป รถเรามีรถก็เผารถนะฮะมีฮอก็เผาฮอนะครับมีเครื่องบินก็เผาเครื่องบินนะฮะ สวัสดีจ้ะ อันละ100หูใช้ได้ราคานี้ เยี่ยมเลยนะครับ โอ้ยมันติดอะไรนักหนาวะเนี่ยฮะ เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยเรื่องไงโอ้โหดูมันติดครับดูมันติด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  โอเค เดี๋ยวเราต้องไปดูหน่อยนะฮะ ลังโจรที่เก็บผงกระดูก เอ้ยผงกระดูกอะราขายปืนถูกกฎหมายแวะดูหน่อยก็ได้ครับ ราคาจะแพงหรือจะแรงหรือเปล่าฮะ สวัสดีแลกเงินสวัสดี เอาเกี่ยวเลยวะเนี่ยไม่เอา คนขายปืนครับ โอ้ยแพงอยู่ดีว่ะ5,000มีเงินแค่ไม่กี่บาทเองไอ้บ้าเอ้ยมีอยู่1,300 1,300 กว่าบาทนิดๆนึงฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลังโจรฮะจะได้ไฟไหมเนาะโอเคไปเลยฮะ ไปเลยเอาเลยผมถึงลังโจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เวลาลุยฮะมีคนให้ยิงวะเอ้ยมีด้วยว่ะ โอ้โหเจอโจรต่อหน้าก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ หูย ผงกระดูกถ้าเกิดถามผมว่าผงกระดูกเอาไปทำอะไรครับผงกระดูกก็เอาไว้แบบว่าไปทำแบบเกี่ยวกับพวกผลไม้อะไรอย่างงี้ฮะ วายไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเว้ยไม่เข้าฟาโลดา ฟาโลดาครับอ้าวตายเลยเหรอ โอเค โอ้ยแตกเลยฮะแตกขาวเลยขาวขาวเลยขาวขาวเลย อันนี้คือเทคนิคการยิงครับ ไอตัวนู้นตายแทน <laughs> โอเคมันกระตุกอะไรก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนะ อ๋อเลิกกระตุกเลยฮะ ปรับอย่างเงี้ยครับโอเค ใส่ไปฮะ มันเริ่มกระตุกอีกแล้วนะกระตุกอีกแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้กลับ spawn ได้ไหม spawn ไม่สามารถกลับ spawn ธรรมดาได้นะครับโอเคผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีเจ้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่สนใจก็มาเล่นกันได้ภายในเซิร์ฟเวอร์นี้ฮะรายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมไปละ bye จ้าวู้ฮู้ ไปแล้วนะ